สงขลา นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้ เป็นคำขวัญของจังหวัดสงขลา สมคำร่ำลือ สงขลาสัมผัสได้มากกว่าที่ตามองเห็น คำว่าสงขลามาจากซิงโกรา ซิงกู หรือซิงกอรา หรือสิงหลา แปลว่าเมืองสิงห์ มาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซีย อินเดีย ที่แล่นเรือมาค้าขาย และได้เห็นเกาะหนูเกาะแมว พอมองจากที่ไกลๆ จะเห็นเป็นรูปสิงห์สองตัว หมอบเฝ้าปากทางเข้าเมืองสงขลา เลยเรียกว่า สิงหลา ส่วนคนไทยจะเรียกเมืองสทิง เพี้ยนเป็นสงขลา ที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาแดง พระราชทานนามจากเจ้าเมืองสงขลาว่าวิเชียรคีรี ดินแดนแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ เป็นอาณาจักรสิริธรรมนครอีกด้วย จังหวัดสงขลาตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้ตอนล่าง ทางตอนเหนือเป็นคาบสมุทรแคบและยาวในภาคใต้ แผ่นดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางตอนใต้ แผ่นดินทั้งสองส่วนเชื่อมต่อกันโดยสะพานติณสูลานนท์ ตราประจำจังหวัดสงขลา รูปหอยสังบนพานแว่นฟ้า มีพื้นที่ เจ็ดร้อย สามพันเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร เก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ประชากรโดยประมาณกว่า หนึ่งจุดสี่สามสาม ล้านคน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ อื่นๆ อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุง ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และรัฐเปอร์ลิสของมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูล ภาษาไทยถิ่นใต้ ภาษาไทยกลาง การแบ่งเขตการปกครองเป็น สิบหก อำเภอ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตำบล หนึ่งพันยี่สิบสาม หมู่บ้าน หนึ่ง อบจ สอง เทศบาลนคร เจ็ด เทศบาลเมือง ยี่สิบห้า เทศบาลตำบล หนึ่งร้อยหก อบต จังหวัดสงขลาเป็นเมืองที่ถูกออกแบบทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สร้างความเจริญด้านเศรษฐกิจ และเป็นศูนย์กลางอย่างหลากหลายที่สำคัญของภาคใต้และของประเทศ การออกแบบที่เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อย่างประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย เป็นพื้นที่ที่รองรับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่พากันหลั่งไหลเข้ามาประกอบธุรกิจ มีการพัฒนา Northern Corridor Economic Region เอ็น ซี อี อาร์ พัฒนามูลค่าทางการเงินมหาศาล ประกอบกับเป็นศูนย์กลางทางอุตสาหกรรมทางการเงิน ศูนย์อุตสาหกรรมพลังงาน ศูนย์กลางการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการค้า พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการตลาด ภายใต้แผนงาน ไอ เอ็ม จี จี ที ศูนย์กลางอุตสาหกรรมทางทะเล ศูนย์การแปรรูปอาหาร ศูนย์ด้านคมนาคม ศูนย์กลางด้านการศึกษา สุขภาพ ด้านการศึกษา และอื่นๆ การออกแบบเหล่านี้ส่งเสริมการพัฒนาศึกษาแก่ประชากรวัยเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต
ว่าหาใช้โปรแกรมไทย
เป็นเมืองที่ใครๆก็ต้องเข้ามาที่นี่ ที่จังหวัดสงขลา อาชีพ ด้านการเกษตร อาทิ ข้าว ยางพารา ลองกอง ส้มโอ กล้วย ด้านการประมง ผลิตและส่งออกแปรรูปอาหารทะเลของประเทศและต่างประเทศ ด้านการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หาดสมิหลา น้ำตก ถ้ำ ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เมืองเก่าสงขลา ท่องเที่ยวทางการค้า ตลาดกิมหยง ประเพณีสงกรานต์ ลากพระ ลอยกระทง ศูนย์กลางการศึกษา เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ มีมหาวิทยาลัยในจังหวัด ห้า แห่ง บริหารการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนปฐมวัยถึงระดับปริญญาเอก การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลา เขตสอง ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่นี่สถานีหาดใหญ่ ชุมทางปักใต้หลากหลายเศรษฐกิจ ชีวิตอุดม รื่นรมธรรมชาติ ชายหาดแหลมโพ ส้มโอ สีชมพู คู่คลองอู่ตะเภา ขุนเขาโตนงาช้าง ได้มีการกล่าวถึงความเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจแดนใต้ เป็นคำขวัญอำเภอหาดใหญ่ อาณาเขต ทิศเหนือติดกับทะเลสาบสงขลา อำเภอเมืองสงขลา และอำเภอรัตภูมิ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองสงขลา และอำเภอจะนะ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอรัตภูมิ และอำเภอคลองหอยโข่ง ทิศใต้ติดกับอำเภอสะเดา และอำเภอนาหม่อม ประชากรโดยประมาณจำนวน สี่แสนสี่พันสี่ คน การปกครองแบ่งเป็น สิบสาม ตำบล เก้าสิบแปด หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบห้า แห่ง การจัดการศึกษาประชากรวัยเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาประชากรวัยเรียนขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงการทำหน้าที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในการพัฒนาหล่อหลอมประชากรวัยเรียน เพื่อให้สอดรับส่งต่อศูนย์การศึกษา โดยมีพื้นที่บริการ ห้า อำเภอ อำเภอหาดใหญ่ อำเภอบางกล่ำ อำเภอรัตภูมิ อำเภอควนเนียง และอำเภอคลองหอยโข่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสงขลาเขตสอง ภายใต้องคาพยพของนายอุทัยกาญจนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง นำทีมผู้บริหาร ดรสุภาวดี ดวงจันทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง นางสาวชฎาพรเสนเผือก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง นายสุทธิรักษ์โรจนหัสดิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด โดยประมาณจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คน มีโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก โรง มีนักเรียนโดยประมาณจำนวน สองหมื่น สามพันหกสิบสอง คน บริหารระดับเขตพื้นที่ บริหารระดับสถานศึกษาโดยใช้อำเภอเป็นฐาน สิบสี่ เครือข่าย คือ อำเภอหาดใหญ่ เครือข่ายสถานศึกษาโตนงาช้าง เครือข่ายสถานศึกษาบ้านพรุพะตง เครือข่ายสถานศึกษาน้ำข้ามทุ่ง เครือข่ายสถานศึกษาคลองแหคูเต่า เครือข่ายสถานศึกษาสี่เมืองสัมพันธ์ อำเภอรัตภูมิ เครือข่ายสถานศึกษาคูหาสัมพันธ์ เครือข่ายสถานศึกษากำแพงเพชร เครือข่ายสถานศึกษาท่าชะมวงสามัคคี เครือข่ายสถานศึกษาเขาพระ อำเภอควนเนียง เครือข่ายสถานศึกษาควนเนียง เครือข่ายสถานศึกษาบางเหรียงพัฒนา เครือข่ายสถานศึกษาควนโสห้วยลึก อำเภอบางกล่ำ เครือข่ายสถานศึกษาบางกล่ำพัฒนา อำเภอคลองหอยโข่ง เครือข่ายสถานศึกษาคลองหอยโข่งก้าวหน้า การบริหารจัดการศึกษาเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ Human Resource Development ถือเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ คือการพัฒนาประชากรวัยเรียน เรา สปพ.สงขลา เขตสอง ไม่ลังเลที่จะทุ่มเทการขับเคลื่อนการพัฒนา กับการลงทุนการศึกษา คุ้มทุนในการหล่อหลอมพัฒนาประชากรวัยเรียน ให้สมบูรณ์แบบเกิดคุณค่าความเป็นมนุษย์ ทั้งองค์ความรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เพื่อนำพาการพัฒนาจังหวัด ประเทศชาติเป็นพลโลกที่ดี โดยจัดการศึกษาครอบคลุม ด้านความปลอดภัย สร้างการรับรู้มาตรการป้องกัน การเข้าถึงวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกัน การใส่ใจรู้เท่าทันสภาวะจิตใจ ระบบช่วยเหลือนักเรียน สร้างบรรยากาศให้โรงเรียนเป็นบ้าน เรียนรู้ปลอดภัย มีความสุขยั่งยืน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านโอกาส ส่งเสริม สนับสนุนอาหารเสริม นมโรงเรียน อาหารกลางวัน ทุนการศึกษา นำนักเรียนเข้าสู่ระบบพาน้องกลับมาเรียน การส่งเสริมอุปกรณ์เพื่อน้องเรียนออนไลน์ การส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ ห้องเรียนคู่ขนาน การศึกษาโดยครอบครัว ด้านคุณภาพ คุณภาพผู้เรียนได้เรียนรู้ รูปแบบบูรณาการตามบริบทที่สามารถจัดกิจกรรมแก่ผู้เรียน ตามรูปแบบออนไลน์ รูปแบบ on air รูปแบบ on demand รูปแบบ on hand รูปแบบ on-site โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนนำร่อง การขับเคลื่อนนโยบาย อาคารสถานที่สภาพแวดล้อม คุณภาพครูผู้สอนและชุมชนเข้มแข็ง ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สร้างความมั่นใจต่อชุมชนและผู้ปกครองของโรงเรียน และเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ คุณภาพครูสร้างความสุขเพื่อดำรงชีพอย่างมีความสุข เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สวัสดิการครู บ้านพักครู วิทยาฐานะ การนิเทศออนไลน์ คลินิก อบรมออนไลน์ เอื้อให้นักเรียนมีส่วนร่วม Active Learning ด้านประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความสำเร็จในวิชาชีพ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่ผู้เรียน มีองค์ความรู้ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข จัดทัพบริหารการจัดการศึกษาแก่ประชากรวัยเรียน สอดรับจุดเน้นนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สงขลา เขตสอง องค์กรแห่งความเป็นเลิศ สู่นวัตกรรมการศึกษา สี่จุดศูนย์ plus หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมเด่น ระดับประถมศึกษา อาทิ โรงเรียนบ้านวังผา จัดกิจกรรมเรียนรู้สร้างความสุขในความพอเพียง โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง โรงเรียนต้นแบบเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนวัดหูแร่ ครูพาทำเป็นอาชีพขนมอร่อย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งกิจกรรม หนึ่งทักษะอาชีพ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการสนับสนุนจากหน่วยงาน ผ่านแปลงองุ่น แปลงมะเขือเทศเชอรี่ ให้นักเรียนได้เรียนรู้สู่ชุมชน หนึ่งกลุ่มสาระ หนึ่งโครงงาน หนึ่งนวัตกรรม ครูนักเรียน อาทิ โรงเรียนบ้านหินผุด นวัตกรรม Big Book การคูณ by Dina Model โรงเรียนบ้านเขาพระ นวัตกรรมคณิตคิดเร็ว โรงเรียนบ้านหัวปาบ นวัตกรรมการเรียนรู้เชิงบูรณาการคิดเลขเร็ว โรงเรียนบ้านโคกพยอม นวัตกรรมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ลายมืองามตามวิถีโคกพยอม สี่จอ สี่สอ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เน้นลายมือสวยยกชั้น นักเรียนครูศึกษานิเทศ โรงเรียนวัดเทพชุมนุม การจัดห้องสมุดสนับสนุนรักการอ่าน โรงเรียนวัดหูแร่ หนึ่งโครงงาน หนึ่งรอบการประเมิน ครูผู้ช่วยภาคบังคับ ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองใต้ รวดเร็ว โปร่งใส ใส่ใจบริการ มีมาตรฐาน สานฝันสู่ความเป็นเลิศ